สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้อากาศสบายๆนะท่านผู้ชม 18 องศาเซลเซียสนะครับ ก็อากาศเย็นสบาย แต่โจก็ชินไปแล้ว แต่วันนี้นะครับเราก็จะพาท่านมา รู้จักกับสมุนไพรชนิดหนึ่งท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรทางประเทศอุรุกวัย บราซิล ปารากวัยนะครับ เป็นแถบละตินอเมริกา แต่ว่าเข้ามาในเมืองไทย นานแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าหลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้หญ้าหวานหรือสเตเวียอ่ะ หญ้าหวานเนี่ย มันมีหน้าที่อย่างไรบ้าง จริงๆ แล้วหญ้าหวานเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ คือมีรสชาติที่หวานแล้วก็ขมไปในตัวท่านผู้ชม แต่ถ้าเราใส่มากมันก็จะขม แต่ถ้าเรากินพอดีนะครับ มันก็จะหวาน คือให้ความหวานแบบธรรมชาติ คือไม่ให้เป็น พลังงานนะครับ ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ท่านผู้ชมในการปรุงแต่งปรุงรสต่างๆ ที่มีรสหวาน ไม่ว่าจะเป็น ทำเป็นชาหญ้าหวาน หรือแม้แต่นะครับ ต้มใส่กับเก๊กฮวยท่านผู้ชม นู่นนะครับ แปลงเก๊กฮวยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ดอกเหลืองดอกขาวท่านผู้ชม แต่นะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้กับแปลงนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นแปลงของหญ้าหวานที่โจได้ปลูกไว้นะครับ คืออากาศหน้าหนาวเนี่ยหญ้าหวานเนี่ยจะงามมากท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่แตกกอได้ดีนะครับหญ้าหวานบอกได้เลยว่า เดี๋ยวโจจะมาบอกตอนท้ายว่าในการปลูกเพาะปลูกเป็นอย่างไร เรามาพูดกันก่อนว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะครับ กับร่างกายของตัวเราหญ้าหวานเนี่ยเราจะมาแปรรูปในลักษณะของแห้งแล้วมาบดเป็นผงก็ได้ หรือจะเอาแบบเป็นใบที่แบบแห้งแล้วในการอบ หรือในการตากแดดอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมพึ่งแดดพึ่งลมก็แล้วแต่ แล้วแต่วิธีของท่านนะครับเขาเรียกว่าเอามาทำเป็นชา ชาชงดื่ม ชาน้ำร้อนนี่แหละ ให้อะไรได้บ้างบำรุงกำลัง ให้ร่างกายมีกำลังวังชาดีขึ้น และลดไขมันในเลือดสูง คือนะครับน้ำตาลจากว่าความหวานจากหญ้าหวานเนี่ยมันลดน้ำตาลในเลือดสูงได้ดีนะครับ และที่สำคัญบำรุงตับ แล้วโจก็จะมาพูดว่า ตับเนี่ยมีหน้าที่อะไร ตับก็คือ มีหน้าที่ในการสร้างน้ำดี และ คือน้ำดีของเราเนี่ยให้วันละ 500 ซีซีถึง 1,000 ซีซีก็แล้วแต่ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นการทำงานของตับนะครับ ตับเขามีหน้าที่เป็นอย่างนั้น และในการย่อยสลายไขมันโอ้โห ย่อยสลายไขมัน และในการสร้างโปรตีนที่ดีมาก นะครับ หญ้าหวานติดตามไปชมเลยครับว่าเป็นอย่างไร เอาท่านผู้ชมครับเรามาดูแปลงหญ้าหวานกันเลยนะครับว่า แปลงหญ้าหวานเนี่ย ปลูกที่มหาสารคามได้ทั้งนั้นนะครับปลูกหลายๆพื้นที่ได้ทั้งนั้นแต่ว่าดินที่เขาชอบมากที่สุดก็คือนะครับ ดินทรายนะครับดินร่วนปนทรายเรามาดูต้นใกล้ๆกันดีกว่าท่านผู้ชมอันนี้โจตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่เขาก็จะแตก กิ่งนะครับแตกกิ่งแตกกอได้ดีมากๆนะครับงามท่านผู้ชมงามหลายๆสิบอกให้นะครับ เอาละเราก็จะพูดไปด้วยนะครับว่าหญ้าหวานเนี่ยนะครับ มันมีหน้าที่ในการบำรุงตับท่านผู้ชม และนะครับสร้างน้ำดี ได้ดี คือบำรุงตับเนี่ยให้มีสุขภาพของตับที่ดีขึ้นนะครับ คือตับเนี่ยเขามีหน้าที่ในการ สร้างน้ำดีนะครับย่อยสลายไขมัน ได้ดีที่อยู่ในร่างกายของเราเพราะเป็นสมุนไพรในการลดไขมันในเลือดสูงได้ดีเช่นกันอีกแขนงหนึ่งนะท่านผู้ชมบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณโจก็แนะนำโน่นนี่หลายอย่างนะครับ แต่ว่าเอ้า มาลงหญ้าหวานคือหญ้าหวานเนี่ยก็เป็นสมุนไพรในการลดไขมันได้ดีเช่นกันท่านผู้ชมลดไขมันในเลือดสูงว่างั้นเถอะทีนี้ไขมันในเลือดสูงเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ คือจริงๆแล้วไขมันในเลือดสูงเนี่ยของเราก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ไขมันคอเลสเตอรอลไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับไขมัน LDL หรือเขาเรียกว่าไขมันดีนะครับ และก็ไขมัน HDL ท่านผู้ชม นะครับถ้าหากท่านได้ดูหลายๆคลิปของโจฮักนะสารคามนะครับก็จะได้รู้ว่าตารางไขมันเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ไขมันสูงนะครับคอเลสเตอรอลเนี่ยก็อย่าให้เกินนะครับ200มิลลิกรัม มันจะทำให้เราถ้ามีไขมันเยอะนะครับไขมันก็จะไปเกาะผนังในหลอดเลือดของเราก็จะเป็นโรคต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น เส้นเลือดตีบนะครับไขมันอุดตันนะครับ ลิ้นกระด้างคางแข็งอัมพาตอัมพฤกษ์ครึ่งตัวนะครับครึ่งซีกเขาเรียกกันนะครับผม อันนี้ก็ได้เช่นกัน นี่แหละครับแปลงหญ้าหวานของโจฮักนะสารคาม นะครับเราก็ได้มาถ่ายท่านผู้ชมได้ถ่ายทอดท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า ลุงโจสมุนไพรวันนี้เราก็จะมาลงช่องลุงโจสมุนไพรดีกว่านะครับ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ รสชาติเขาเป็นอย่างไรนะครับรสชาติเขามีรสที่หวานมากนะครับหวานหวานจนขมอ่ะบางคนบอกว่าเอ้ยคุณโจฉันไม่ชอบขมนะจริงๆแล้วถ้าเรากินให้พอกินดิบๆอย่างเงี้ยมันจะออกหวานๆขมๆนิดนึงและเวลาเราอมน่ะมันจะชุ่มคอไปเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับในการที่บำรุงร่างกายบำรุงตับของเราซึ่งตับก็มีหน้าที่ในการย่อยสลายไขมันนะครับสร้างโปรตีนได้ดีมากๆท่านผู้ชม นะครับ และก็ไม่สร้างพลังงานนะครับ คือส่วนมากเขาจะเอาไปปรุงแต่งในพวก ร้านกาแฟนี่ก็สามารถทำได้นะท่านผู้ชม โจขอบอกเลยว่าร้านกาแฟเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำตาลแล้วนะครับ ต้องใช้ จากหญ้าหวานแล้วกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงนู้นดีกว่า แปลงเนี้ยนะครับ คือโจทำไว้2แปลงนะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะท่านผู้ชม เพราะว่า ส่วนมากเนี่ย คือ <laughs> เวลานะครับ เวลาน้อยมาก โจมีเวลาให้กับแฟนคลับส่วนหนึ่งก็คือนะครับทำคลิปแล้วก็ทำไร่สมุนไพรนี่แหละท่านผู้ชม ให้มันดู ว่าเรามีอะไรบ้าง อันนี้ยังไม่ได้ดายหญ้าออกไปนะหญ้านี่มันจะโตเร็วมากนะครับ เพราะว่าเราจะให้น้ำเยอะในช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนี้หน้าแล้งนะท่านผู้ชม แต่ว่าก็อยู่ในช่วงหน้าหนาวเหมือนกันนะครับ นี่แหละนะครับ อันนี้โจก็ตัดไว้นะครับผม เนี่ยหญ้าหวานนะครับ เอาละเราก็จะมาชิมกันแล้วก็เราก็รู้กันแล้วว่าลดไขมันในเลือดสูงยังไม่พอนะครับบำรุงตับ ให้มีความแข็งแรงสร้างน้ำดีได้ดีมากนะครับผม ย่อยสลายไขมันได้ดี ถ้าหากท่านใดที่มีไขมันที่มากมายไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนนะครับ เดี๋ยวนี้ในร้านกาแฟต่างๆมากมายนะครับ ก็จะใช้น้ำตาลนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้จากหญ้าหวานเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ ก็คือไม่เป็นอันตรายต่อ ลูกค้าเรานะครับ คือ ในมุมมองของ นักสุขภาพเลยนะครับ เอาละเรามาดูแปลงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะพูดกันไป เดี๋ยวโจก็จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่าหญ้าหวานเนี่ยนะครับ โจก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวกันอย่างนี้แหละเฉียงๆในรูปแบบของเนี่ย เห็นไหม นะครับ ก็จะสายไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อันนี้ก็จะมีแดดนิดนึงนะครับ ส่วนแปลงนู้นก็คือคาโมไมล์ท่านผู้ชมคาโมไมล์นะครับ เป็นแปลงที่ใหญ่เหมือนกัน แต่ที่เราจะเอามาใช้กันนะครับ วันนี้ก็คือ หญ้าหวานนะครับ ในการปรุงแต่งรสของอาหารแทนน้ำตาลนะท่านผู้ชมจะได้ไม่เป็นโรคเบาหวานกัน นะครับ ดูชัดๆใกล้ๆแล้วกันนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม ก็มีเกษตรกรหลายๆท่านนะทางจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย เขาปลูกจนแบบว่าเป็นล่ำเป็นสันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับโจเนี่ยปลูกไว้ในการทดลองนะครับ ในการใช้เล็กๆน้อยๆโจไม่มีเวลาขนาดนั้นท่านผู้ชม อันนี้มีเวลาให้แฟนคลับนี้ก็ถือว่า เยอะมากแล้วนะครับ <laughs> นะครับผมเอาละนะครับ เราก็จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า เป็นสมุนไพรในการบำรุงตับนะครับ และก็ดีสำหรับคนที่ เป็นโรคอ้วนนะครับ ไม่ต้องกินน้ำตาลอีกต่อไป และเป็นผลดีต่อคนที่นะครับทำร้านกาแฟที่ใช้หญ้าหวานนะครับ มาทำการปรุงแต่งในการ ทำกาแฟรสไม่ต้องใช้น้ำตาลแล้วนะครับเอาละ นะครับ เราก็ ให้ดูเห็นบรรยากาศต่างๆนะครับ 18 องศาเซลเซียสในหญ้าหวานนี่ชอบมากท่านผู้ชม แต่ว่า หลายๆคนบอกว่าอ้าวทำไมคุณโจไม่กางสแลนไม่อะครับ กางสแลนนี้จริงๆแล้วหญ้าหวานเขาไม่ชอบนะครับเขาชอบแดดจัดๆเลยนะครับ40 องศาเขาก็ชอบนะครับผมแต่ว่าดินร่วนปนทรายเนี่ย เขาจะเก็บความชื้นได้ดีนะครับสำหรับในการเจริญเติบโตนะครับผม เอาละเราจะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ แฟนคลับครับเรามาทานด้วยกันว่าหญ้าหวานเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะครับ เอาละนะครับเราอยู่แปลงหญ้าหวานแล้วท่านผู้ชมแปลงหญ้าหวานเนี่ยสามารถสร้างเงินสร้างทองได้เช่นกันนะครับแต่สำหรับโจเนี่ยไม่ถึงขนาดสร้างเงินสร้างทองนะท่านผู้ชมก็คือว่าอันนี้บรรยากาศในไร่นะในช่วงนี้ก็คือต้นไม้ใบหญ้านี่ก็จะเป็นสีแดงกันไปหมดเลยนะครับสำหรับที่มหาสารคามนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็อยู่บนที่ไร่สูงนะครับอันนี้น้ำไม่ท่วมนะครับถ้าน้ำท่วมมหาสารคามที่ตรงเนี้ยนะอำเภอบรบือที่ตรงเนี้ย กรุงเทพไม่เหลืออะไรนะครับ สารคามในตัวเมืองเนี่ยเขาเป็นเมืองที่เมืองต่ำแต่ว่าโจเนี่ยจะอยู่ในเมืองสูงนะครับ พื้นที่ที่สูง เอาเรามาชิมหญ้าหวานกันดีกว่าท่านผู้ชมว่าชิมสดๆเนาะ ชิมสดๆกัน มันออกหวานหวานมากหวานกว่าน้ำตาลหลายเท่า เขาบอกนะครับแต่ว่าที่เราจะไปใช้งานจริงๆก็คือแห้งนะท่านผู้ชม แต่ที่นี่มาชิมสดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่ามันเป็นรสชาติยังไงแล้วก็มีรสยังไงรู้ป่ะ ขมที่ปลายลิ้นน่ะ ขมที่ปลายลิ้นเลย ดูหน้าสิ มันหวานมากนะครับอันนี้หญ้าหวานนะครับหรือสเตเวียนะครับคือทางยุโรปเนี่ยเขาจะชอบ คำว่าสเตเวียมากท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าหากใครมีญาติพี่น้องที่อยู่ทางแถบ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางยุโรปเนี่ย เขาจะใช้ทางด้านสุขภาพก็คือหญ้าหวาน แต่ทางบราซิลอุรุกวัยปารากวัยเนี่ยเขาจะใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลกันแล้วนะครับก็คือว่า มันไม่ได้ให้พลังงานนะท่านผู้ชมแต่มันมีความหวานที่เพราะว่าคนเรายังติดหวานไง เราจะต้องไม่เป็นโรคเบาหวานอีกต่อไปนะครับโรคอ้วนอีกต่อไปแม้แต่ร้านชากาแฟ หันมาใช้ ผลิตภัณฑ์ของหญ้าหวานดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์จากหญ้าหวานแต่เราก็ต้องดูฉลากหน่อยนะว่าเขาทำผลิตยังไงเป็นอะไรนะครับ แต่เนี่ยนะครับต้นสดๆเลยท่านผู้ชมจากไร่เลยลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามนะครับในการ ช่วยสลายไขมันนะครับลดไขมันในเลือดสูงได้อย่างดีและเป็นสมุนไพรบำรุงตับสร้างน้ำดีนะครับ แต่ละวันแต่ละวันเราต้องกินหญ้าหวาน ชะงัดนักแลเลยครับ